สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel ใหม่ Money Secret นะครับผม เพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะฮะ ที่เพิ่งเคยเข้ามาชมเป็นครั้งแรก ผมฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะ ผมมีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆชาว IOST กันนะครับผม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัท Moonstake เนี่ยนะฮะ ได้ตกลงร่วมมือกับทาง IOST แล้วนะครับ ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันอย่างเป็นทางการเลยนะ ก็เพื่อที่จะสนับสนุนฟังก์ชัน Staking ของ IOST เนี่ยบนแพลตฟอร์มกระเป๋าตังของ Moonstake นี่แหละ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ ของเจ้าของเหรียญ IOST เนี่ยนะฮะ สำหรับ Moonstake เนี่ยนะครับก็คือบริษัทน้องใหม่ไฟแรงนะครับ ที่ run business เนี่ยเกี่ยวกับ Staking โดยจุดประสงค์ของทางบริษัทเนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างเครือข่าย Staking ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะครับ ทวีปเอเชียเนี่ยเขาจะเอาให้ใหญ่ที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ที่เปิดให้บริการมาเนี่ยนะครับ Moonstake เนี่ยได้พัฒนากระเป๋าตังค์นะที่ใช้งานง่ายที่สุดทั้งบนเว็บและบนมือถือนะครับ และเจ้ากระเป๋า Moonstake เนี่ยใช้กับเงินคริปโตได้ถึง สองพัน ชนิดเลยนะครับผม หลังจาก Moonstake เนี่ยนะครับได้ดำเนินการเนี่ยเต็มรูปแบบตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วนะฮะ สองพันยี่สิบ นะ ทรัพย์สินของบริษัท Moonstake เนี่ยหรือการ Staking ทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะครับ จึงทำให้ Moonstake เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในผู้บริการ Staking ที่ใหญ่ที่สุดติดหนึ่งในสิบของโลกไปแล้วนะครับตอนนี้ ด้วยการที่ทั้ง IOST และ Moonstake เนี่ยนะครับมีทีมพัฒนาที่มีประสบการณ์และเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะครับ การร่วมงานกันในครั้งนี้เนี่ยนะฮะทั้ง Moonstake และ IOST เนี่ยนะครับ คาดว่าจะได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับผม อ่าและสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักระบบ IOST นะครับผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆอย่างนี้นะครับ IOST เนี่ยเป็นเครือข่าย blockchain ระดับองค์กรนะฮะก็คือระดับใหญ่นะที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับผู้ให้บริการออนไลน์นะครับผม IOST เนี่ยใช้อัลกอริทึมที่ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะไม่เหมือนบริษัทอื่นนะก็คือระบบ พี โอ บี นะครับไอ้ระบบนี้มันดียังไงก็คือมันเร็วมากและค่าธรรมเนียมต่ำหรือฟรีต่ำนะครับ นอกจากนั้นนะครับ IOST เนี่ยยังได้รับการสนับสนุนเนี่ยจาก Binance Web Trade เนี่ยนะครับและ Huobi อีกนะครับไอ้ Huobi เนี่ยผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่อ่ะอ่านว่า Huobi แล้วกัน H U O B I เนี่ยด้วยเครือข่ายที่มีอายุประมาณสองปีเนี่ยนะครับ IOST เนี่ยถือได้ว่าก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะฮะจนกลายเป็นเครือข่ายสาธารณะชั้นนำของโลกนะครับด้วยความร่วมมือของรัฐบาลบางประเทศและความร่วมมือขององค์กรใหญ่ๆทั่วโลกนะครับ IOST เนี่ยเป็นหนึ่งในเครือข่ายสาธารณะแบบ Big โฟร์ นะฮะที่มีผู้ใช้ค่อนข้างมากแล้วครับและใช้จริงเนี่ยควบคู่ไปกับ Ethereum และ EOST นะครับและ Tron อีกด้วย ตอนนี้เนี่ยนะครับมีผู้ใช้มากกว่า ห้าแสน คนนะฮะใน ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับผม และข่าวสั้นๆสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับผม และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ